สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้เราจะมาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆที่รอต้นกล้าไผ่ซางหม่นนะ นี่เป็นกอไผ่ซางหม่นทุกคน นี่ เราจะย้ายหันมานี้ด้วย เราจะย้าย แปลงปลูก จะทำการงัดเหง้าทุกคน แล้วก็จะขายเหง้าเนี่ย ไซส์นี้ ไซส์2 นิ้วขึ้นไป ขายเหง้าละ200 บาท ประมาณนี้นะอาจจะเล็กใหญ่บวกลบกว่านี้นิดนึง200 บาทไม่รวมค่าส่ง นะ เพราะว่าต้องไปเทน้ำหนักอีกก็จะตัดประมาณนี้เนาะตัดประมาณนี้นะตัดให้สูงนิดนึง ไม่รวมค่าส่งนะ ไม่ต้องถามหาว่ากี่เหง้าส่งฟรีไม่ส่งฟรีนะคน ยิ่งเยอะยิ่งหนักยิ่งค่าส่งแพงต้องบอกแบบนี้ เอาแบบนี้เอาเหง้าแบบนี้ ชุด2 เหง้า คิดเท่าไหร่500แล้วกันเนาะคิดค่าส่งแค่100 เดียว ซึ่งมันอาจจะเกินเพราะมันหนัก <laughs> เอาชุด2 เหง้าประมาณนี้2 เหง้า500 บาทรวมส่งถ้าใครจะเอานะนี่ เพราะว่าเดี๋ยวจะย้ายจะมีแค่ประมาณ5 ชุด นับดูเหง้าแล้วมีแค่ประมาณ5 ชุดแหละ อ่ะประมาณนี้ทุกคน5 ชุดเท่านั้นชุดละ500 บาทก็คือชุดหนึ่ง2 เหง้านะย้ำอีกทีอ่ะใครสนใจต้นกล้าไผ่ซางหม่นแบบเหง้าสดนะก็คือเดี๋ยวจะขุดแล้วก็ไปแช่น้ำยาเร่งรากสัก 2-3 วันก่อนเนาะก่อนที่จะห่อส่งให้นะให้ไปกระตุ้นก่อนให้มันดูดซึมเรียบร้อยก่อน แล้วก็จะเอาไปขยายปลูกเองด้วยไม่ใช่อะไรหรอกจะไปปลูกเพิ่มอีก10 กอเนาะแล้วก็จะแบ่งขาย10 กอเพราะว่า เอาไป จะขายอ่ะ10 เหง้าแล้วจะเอาไปปลูกเอง10 เหง้าโดยประมาณอ่ะ สั่งกันเข้ามานะถ้าใครต้องการนี่เหง้าใหญ่ๆจะตัดประมาณนี้50 50 60 เซนนี่แหละเนาะ โอเคแค่นี้ทุกคน นี่ไผ่ซางหม่น